จากกรณีที่ติ๊กอดีตภรรยาศรรามที่เป็นข่าวสนั่นโซเชียลจนล่าสุดได้ออกรายการโหนกระแสเปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่พิธีกรโดยมดดำหนุ่มกรรชัยเชาเชาเป็นพิธีกรก็ได้นำเรื่องนี้มาเล่าอีกครั้งโดยหนุ่มกรรชัยได้เล่าเรื่องราวที่คุณหนุ่มศรรามได้เปิดใจเล่าให้ฟังและเรื่องราวด้านคุณติ๊กซึ่งเป็นเรื่องราวทั้งสองฝั่งมีตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างเช่นเรื่องทองลูกหนุ่มศรรามเป็นคนให้เอาไปขายเพราะว่าเขาไม่มีใช้หนี้ให้อีกแล้วเลยอนุญาตให้เอาทองไปขายแต่ปรากฏว่าคุณติ๊กเอาไปขายเสียแล้วแต่คุณติ๊กก็บอกอีกแบบนึงว่าขายแค่สามบาทที่เหลือไม่ได้ขายแค่เอาไปซ่อนซึ่งตรงนี้ต้องชั่งใจเอาเองว่าจะเชื่อใครด้านมดดำจึงบอกว่าตลอดระยะเวลาศรรามบอกว่าเขาให้เงินเดือนใช้อยู่แล้วเดือนละแสนซึ่งหนุ่มกรรชัยมองว่าอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนานาแต่มดดำบอกว่าไม่ใช่ให้ใช้อย่างเดียวเลยซึ่งเดือนละแสนก็เยอะอยู่นะคะทุกคนไม่รู้ว่าคุณติ๊กได้รับจริงหรือเปล่าข่าวเขาเมาส์กันอย่างนั้นแต่ความจำเป็นของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะคะ